สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราแม่ค้าเองนะคะ และวันนี้เราก็มาลงแรงกับท่านชายอีกเช่นเคยเนาะเปิดมาแม่ค้ายังไม่เหยียบพื้นแต่เพื่อนแม่ค้าคือหลับไปแล้วหนึ่งคนจ้า <laughs> และช็อตนี้ตามมาติดๆด้วยท่านชายค่ะทุกคนรู้สึกว่ารอบนี้ทีมเราจะรีบกันไปหน่อยเนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนและช็อตนี้แม่ค้าก็วิ่งหนีมาเนาะทุกคนเพราะว่าแม่ค้าไม่มีอะไรเลยจ้า และแม่ค้าก็คิดว่ายังไงเขาก็ตามมาและมันก็จริงจ้า แม่ค้าเปิดไปก่อนเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่แตกทุกคน และก็มีคนยิงมาจากข้างบนดีนะแม่ค้าวิ่งเข้าหลบทัน <laughs> พันยาไปก่อนจ้า และช็อตนี้ก็เหมือนว่าศัตรูเขาจะบวกกันเองนะทุกคน แม่ค้าก็แบบด้อมๆมองๆดูนิดหน่อยแบบกะไม่มีใครเห็นแม่ค้าก็ชิ่งเลยจ้า <laughs> ณจังหวะนี้คือแม่ค้าเหลือคนเดียวแล้วจ้าทุกคน เพื่อนทิ้งแม่ค้าหมดแล้ว โอ้ยทำไมใจร้ายกันทุกคนทำไมใจร้ายกันจังเลย แม่ค้านี่วิ่งสับตีนแตกเลยจ้า และแม่ค้าก็ว่าจะมาชุบเพื่อนเนาะแต่แบบท่านชายนางบอกว่าเจอคนจ้า แม่ค้าก็เลยแบบต้องวิ่งหาก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่ปลอดภัยแน่ แต่หายังไงก็หาไม่เจอทุกคน แต่ท่านชายนางก็บอกว่ามั่นใจว่ามีคนแน่นอน แม่ค้าก็เลยต้องรีบวิ่งหาก่อนจ้า แต่แม่ค้าวิ่งหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอทุกคน และท่านชายนางบอกเออลองขึ้นไปดูข้างบนซิอาจจะมีข้างบนว่างั้น ได้แม่ค้าก็แบบขึ้นไปดู แต่ก็ไม่มีทุกคน แต่ก็ดีนะได้ ice wall มาหนึ่งลูกเนาะ และจังหวะนี้แม่ค้าก็ว่าจะแบบชุบเพื่อนมาหนึ่งคน และที่เหลือก็จะแลก ice wall เนาะเพื่อไปชุบคนอื่นในวงชุบกันต่อจ้า และจังหวะนี้แม่ค้ากำลังว่าจะยืนชุบ แต่ก็ได้ยินเสียงคนมาก่อนจ้า และท่านชายนางบอกว่าเห็นไหมไม่เชื่อนาง <laughs> เชื่อค่ะเชื่อแต่หาไม่เจอไงคะท่านชาย แม่ค้าก็ไม่ชุบนะมาบวกกับศัตรูก่อนจ้าทุกคน และก็เก็บไปได้ <laughs> แม่ค้าก็เกือบไม่รอดเช่นกันจ้า และอยากจะบอกว่าดวงดีมากที่เจอกับศัตรูคนนี้และจัดการเขาไปได้ เพราะว่าแบบเหรียญเขามีเยอะมากทุกคน สามารถชุบได้ทุกคนเลยเนาะ แต่ก่อนจะชุบแม่ค้าก็ขอพันยาก่อนนิดนึงเพราะว่าแม่ค้าก็แบบเจ็บมากพอสมควร และเราก็แบบชุบเพื่อนมาเนาะ และเราก็ตัดมาช็อตนี้เลยทุกคน แม่ค้าชุบเพื่อนเสร็จแม่ค้าก็โหนสลิงเข้าวงเนาะ เพราะว่าวงเริ่มจะบีบอีกแล้วเนาะทุกคน และแม่ค้ากำลังว่าจะวิ่งไปหาพวกท่านชายก็เห็นคนชุบกันก่อนจ้า แม่ค้านี่คือแบบเลี้ยวอย่างเร็วเลย และเพื่อนของเราก็วูบไปแล้วจ้าหนึ่งคน อันโหลพ่อหนุ่มชุบเพื่อนอยู่หรอ และแม่ค้าก็จะมาทักทายพ่อหนุ่มคนนี้นะทุกคน คือเลือดแม่ค้ามันร้อนเนาะ เปิดก่อนได้เปรียบจ้า แต่เขาก็รู้ตัวก่อนจ้าทุกคน แถมเขามีลูกซองดีนะแบบตั้ง ice wall ทัน แต่เลือดแม่ค้าก็หมดไปแล้วครึ่งหลอดจ้า อยากจะบอกว่าณจุดๆนั้นใจแม่ค้าแบบโหวงๆแล้วอะแต่แม่ค้าก็สู้ค่ะบอกเลยไม่เคยกลัว และเลือดแม่ค้าเหลือติ่งเดียวแม่ค้าต้องรีบตั้ง ice wall เด้งเลยจ้าอ้อทุกคนและวันนี้เราก็มาใน ID ของสุดหล่อเนาะ <laughs> เบื่อ ID ตัวเองทุกคนตะเวนไปเรื่อย ID ของสุดหล่อมีชุดที่แม่ค้าอยากใส่อยู่เนาะแม่ค้าก็เลยแบบมาเล่นของนางก่อน และไม่ได้เล่นธรรมดานะทุกคนบังคับมาด้วยนะนี่ปล้นมา <laughs> กว่าจะได้คลิปนี้มาคือทำแรงสุดหล่อลดไปเยอะอยู่นะ <laughs> และช็อตนี้แม่ค้ากับท่านชายคือเกี่ยงกันอยู่ว่าใครจะเป็นคนขับรถ แม่ค้าบอกเลยแม่ค้าไม่ยอมขับรอบนี้ และสุดท้ายท่านชายนางก็ต้องยอมขับจ้า ไปเลยหนู ซิ่งโลด พอมาถึงตรงนี้แม่ค้าก็โดดลงเลยเนาะเพราะว่าแม่ค้าไม่มีมิจฉาจ้า กลัวแบบศัตรูสอยในรถแล้วมันทำอะไรไม่ทัน แต่ตอนนี้ก็คือแม่ค้ารู้สึกว่าตัวเองคิดผิดมากทุกคน ท่านชายแม่ค้าล้มไปแล้ว และอยากจะบอกว่าเพื่อนไม่รู้เขาวูบกันตอนไหนหมดกันแล้วเหลือแค่สองคนศัตรูก็คือมีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยทุกคนคือแบบมีเยอะมาก และแม่ค้าก็บอกให้ท่านชายนางวิ่งไปขึ้นรถ สุดท้ายนางก็ไม่รอดเนาะและไอวอลแม่ค้าก็เหลือลูกเดียวเนาะก็ว่าจะดันมาเอาพ่อหนุ่มที่อยู่ข้างหลังก่อนจ้า ก็จัดการพันยาก่อนนางสะกิดมาเจ็บค่ะ <laughs> แล้วก็ว่าจะยัดระเบิดนางค่ะ ก็กดให้มันเป็นระเบิดสูตรไปก่อนเนาะแล้วก็โยนไปไม่โดนเลยค่ะบอกเลย <laughs> ว่าจะโยนลูกสองต่อแต่ข้างหลังก็ยิงทุกคน เฮ้ยใจเย็นๆ ไม่มีไอวอลแล้วเฮ้ยแม่ค้าก็เลยต้องรีบวิ่งกลับมาที่เดิมก่อน ทุลักทุเลมากทุกคน และช็อตนี้คือไอวอลระเบิดแม่ค้าไม่มีทางเลือกจ้า ก็วิ่งไปหาศัตรูที่อยู่หลังต้นไม้เลยจ้าทุกคน ก็ปะทะกันนิดนึง และสุดท้ายก็เก็บไปได้ <laughs> ตอนแรกแม่ค้าดีใจนะทุกคนคิดว่าจะรอดแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่รอด เพราะว่าหลังเข้าเนาะและนี่ก็คือผู้ร่วมชะตากรรมกับเราในวันนี้นะคะ